สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาชวนคุยเรื่องที่สำคัญมาก ๆ ในโลกการเงินนะคะ นั่นก็คือ Yield Curve ของสหรัฐอเมริกาค่ะ ชื่ออาจจะฟังดูวิชาการไปนิดนึงนะคะ แต่เชื่อเถอะค่ะว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวกับการลงทุนของเราทุกคนเลย แล้ววันนี้เราจะมาทำความเข้าใจเรื่องยาก ๆ นี้ให้ง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากกันเลยค่ะ พอได้ยินคำว่า Yield Curve เนี่ย หลายคนอาจจะแบบ โอ้โห อะไรเนี่ย ยากจัง แต่จริง ๆ นะคะ มันไม่ซับซ้อนอย่างที่คิดเลย แล้วที่สำคัญคือมันส่งผลกระทบโดยตรงกับภาพรวมการลงทุนของเราด้วยค่ะ โอเคค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า Yield Curve คืออะไร คิดภาพตามง่ายๆ แบบนี้เลยนะคะ สมมุติว่ารัฐบาลสหรัฐเขาอยากจะยืมเงิน เขาก็จะออกสิ่งที่เรียกว่าพันธบัตร ซึ่งมันก็เหมือนสัญญาเงินกู้ดีๆ นี่เองค่ะ มีทั้งแบบสั้นๆ 3 เดือน 2 ปี ไปจนถึงยาวๆ 10 ปีเลย แล้วเจ้า Yield Curve เนี่ยก็แค่เอากราฟดอกเบี้ย หรือที่เขาเรียกว่า yield ของพันธบัตรแต่ละอายุเนี่ยแหละค่ะ มาพลอตเรียงกันให้เห็นภาพรวม แค่นั้นเลย
และนี่ก็คือ 5 เรื่องหลักๆ ที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ค่ะ เราจะค่อยๆ ปลดล็อกความลับของกราฟเส้นนี้ไปทีละขั้นกันเลย ไปดูกันทีละข้อเลยค่ะ
มาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยค่ะ กราฟนี้มันบอกอะไรเราได้บ้าง ก่อนอื่นเลย เรามาทำความรู้จักหน้าตาของมันในภาวะปกติกันก่อนนะคะ คือตามหลักเหตุผลทั่วไปเลยนะคะ เวลาเราให้ใครยืมเงินนานขึ้น ความเสี่ยงมันก็เยอะขึ้นถูกไหมคะ เงินเราจมอยู่นานขึ้น เพราะฉะนั้นคนให้ยืมก็ควรจะได้ดอกเบี้ยสูงขึ้นเป็นธรรมดา กราฟ Yield Curve ในภาวะปกติเนี่ย หน้าตามันเลยจะโค้งขึ้นแบบนี้ละค่ะ ชันขึ้นไปเรื่อยๆ เอาละค่ะ ทีนี้มาถึงส่วนที่สนุกแล้ว อะไรล่ะที่ทำให้กราฟเส้นนี้มันขยับขึ้นขึ้นลงลงได้ จริง ๆ แล้วมันเหมือนการชักเย่อกันเลยค่ะ ระหว่างสองพลังที่ดึงพันธบัตรตัวสั้นกับตัวยาวไปคนละทาง ความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ค่ะ คือมันแบ่งทีมกันชัดเจนมาก ฝั่งพันธบัตรตัวสั้นเนี่ยผลตอบแทนหรือยิวมันจะขยับตามธนาคารกลางสหรัฐ หรือที่เราเรียกกันว่าเฟดเป็นหลักเลย เฟดทำอะไรตอนนี้ยิวตัวสั้นก็ไปทางนั้น แต่พันธบัตรตัวยาวนี่สิคะ มันเหมือนเป็นลูกแก้วพยากรณ์อนาคตเลยค่ะ มันสะท้อนว่าตลาดเขาคาดหวังอะไรในอีก 10 ปีข้างหน้า แล้วตลาดเขาคาดหวังอะไรกันบ้างล่ะ ก็จะมีเรื่องอนาคตเงินเฟ้อจะเป็นยังไง เศรษฐกิจจะโตไหม แล้วรัฐบาลจะก่อหนี้เพิ่มเยอะแค่ไหน หรือแม้แต่นโยบายของเฟดเอง ทุกอย่างนี้แหละค่ะ คือส่วนผสมที่ทำให้ยิวตัวยาวมันขยับ โอเคค่ะ ต่อไปพอยิวมันขยับแล้วเนี่ย มันส่งผลต่อราคาของพันธบัตรยังไง เรื่องนี้มีกฎเหล็กง่ายๆ ข้อเดียวเลยค่ะจำภาพไม้กระดกเอาไว้เลย ใช่แล้วค่ะ นี่คือประเด็นที่สำคัญที่สุดเลยนะ ต้องจำไว้เลยว่า ราคาของพันธบัตรกับ yield หรืออัตราผลตอบแทนเนี่ย มันจะสวนทางกันเสมอ เหมือนไม้กระดกเป๊ะๆเลยค่ะ ถ้าข้างหนึ่งขึ้น อีกข้างหนึ่งต้องลง ใครที่ลงทุนในกองทุนตราสารหนี้อยู่ กฎข้อนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ลองนึกภาพตามนะคะ สมมุติว่าเรามีพันธบัตรฉบับหนึ่งอยู่ในมือ ให้ดอกเบี้ย 3%แต่อยู่ดีๆ วันรุ่งขึ้น ตลาดมีพันธบัตรตัวใหม่ออกมา ให้ดอกเบี้ยต้อง 5%เป็นไงคะ พันธบัตรเก่าของเราที่ให้ดอกเบี้ยแค่ 3%มันก็ดูไม่น่าสนใจไปเลยทันทีใช่ไหม ถ้าเราอยากจะขายต่อเนี่ย เราก็ต้องยอมลดราคามันลงมา เพื่อให้มันน่าสนใจพอที่คนอื่นจะซื้อไงคะ เพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆเลยก็คือ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็น Yield Curve มันขยับสูงขึ้นปุ๊บ นั่นแปลว่า ราคาพันธบัตรเก่าๆในตลาด หรือก็คือมูลค่าพอร์ตตราสารหนี้ของเราเนี่ยมันจะลดลงค่ะ แล้วเรื่องของพันธบัตรเนี่ยมันมาเกี่ยวอะไรกับหุ้นด้วยล่ะ โอ้โห ขอบอกเลยว่าเกี่ยวกันสุดๆ ค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าทำไมคนเล่นหุ้น ถึงต้องใช้ตามองกราฟเส้นนี้อยู่ตลอดเวลา
และถ้าจะให้เจาะจงลงไปเลยนะคะ ตัวเลขที่สำคัญที่สุดที่คนทั้งโลกการเงินจับตามองไม่กระพริบเลยก็คือยิวพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 10 ปีตัวนี้แหละค่ะ เรียกว่าเป็นเหมือนบรรทัดฐานของสินทรัพย์แทบทุกอย่างบนโลกเลยก็ว่าได้
พอยิว10 ปีมันสูงขึ้นเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะเป็นข่าวร้ายสำหรับหุ้นค่ะ เหตุผลหลักๆ ก็มีอยู่ 3 ข้อด้วยกัน ข้อแรกเลย ต้นทุนกู้เงินของบริษัทต่างๆ มันจะแพงขึ้น พอกู้แพงขึ้นกำไรก็น้อยลงใช่ไหมคะ ข้อ 2 พันธบัตรที่ปลอดภัยกว่า จู่ๆก็ให้ผลตอบแทนสูงขึ้นซะงั้น นักลงทุนก็อาจจะคิดว่า เอ๊ะ ย้ายเงินจากหุ้นมาที่นี่ดีกว่าไหม และข้อสุดท้ายในเชิงทฤษฎีการเงินเนี่ย มันทำให้มูลค่าที่แท้จริงของหุ้นณ ปัจจุบันถูกประเมินให้ต่ำลงค่ะ โดยเฉพาะพวกหุ้นเติบโตสูงๆ หุ้น tech ทั้งหลายนี่จะโดนหนักเป็นพิเศษเลย และมาถึงหัวข้อสุดท้ายของเราค่ะ สัญญาณพิเศษที่คนมักจะกลัวกันมากๆ นั่นก็คือปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Inverted Yield Curve หรือที่เขาเรียกกันว่ากราฟกลับหัวนั่นเองค่ะ ภาพมันจะกลับตาลปัตรไปเลยค่ะ จากปกติที่กราฟมันจะโค้งขึ้น เพราะยิวตัวยาวมันสูงกว่าตัวสั้น แต่พอเกิด inverted curve ปุ๊บ กราฟมันจะทิ่มหัวลงค่ะ กลายเป็นว่ายิวของพันธบัตรตัวสั้นๆ เนี่ย ดันสูงกว่าพันธบัตรตัวยาวซะงั้น แล้วปรากฏการณ์แปลกๆ นี่มันบอกอะไรเรา มันคือสัญญาณเตือนภัยที่ดังมากๆ เลยนะคะ มันแปลว่านักลงทุนในตลาดกำลังมองไปข้างหน้า แล้วรู้สึกว่า เฮ้ย เศรษฐกิจกำลังจะแย่แล้ว กำลังจะเข้าสู่ภาวะถดถอยหรือ Recession พวกเขาเลยรีบวิ่งไปซื้อพันธบัตรตัวยาวๆ เก็บไว้ เพื่อล็อกผลตอบแทนที่ปลอดภัยไว้ก่อน ถึงแม้ว่าดอกเบี้ยมันจะน้อยกว่าตัวสั้นในตอนนี้ก็ตาม คือยอมได้น้อยแต่ขอชัวร์ไว้ก่อนนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะว่า Yield Curve เนี่ย มันไม่ใช่แค่กราฟยากๆสำหรับนักเศรษฐศาสตร์นะ แต่มันคือชีพจรของเศรษฐกิจจริง ๆ ที่คอยบอกเราว่า ธนาคารกลางกำลังจะทำอะไร และตลาดโดยรวมกำลังกังวลเรื่องไหนอยู่ การที่เราอ่านสัญญาณนี้เป็นเนี่ย มันเลยสำคัญมากๆ ในการวางแผนการลงทุน และนั่นก็เป็นคำถามสำคัญที่สุดในตอนนี้เลยค่ะว่า ณ วันนี้สัญญาณชีพจรเศรษฐกิจเส้นนี้ มันกำลังเต้นในจังหวะแบบไหนกันแน่